สวัสดีครับผมและนี่ก็คือธัญพืชรวมจากวัวสเลลากา Prestige Parrot ตัวนี้นี่เองครับผมหลายๆคนชอบถามเข้ามาว่าพี่ครับพี่ครับอยากจะให้ถั่วหุงกับนกเนี่ยเราจะต้องซื้อถั่วอะไรบ้างมีถั่วกี่ชนิดครับพี่บอกเลยว่าไม่ต้องหาคำตอบแล้วเพราะว่าห่อนี้ห่อเดียวจบเลยแล้วซองเขาแข็งแรงมากเลยดูสิเอาเขาเรียกว่าอะไรกุญแจเนี่ยขูดขูดขูดเนี่ยห่อก็ไม่ขาดด้วยนะเพราะฉะนั้นเรื่องความสะอาดปลอดภัยเนี่ยเชื่อใจได้เลยนี่ครับผมนี่และหลังจากนั้นพอเราแกะมาดูนะทุกคนจะสังเกตได้เลยว่าเขาไม่ได้มีแค่แบบไม่กี่ชนิดนะเขามีเยอะมากมีตั้งแต่ข้าวโพดถั่วเหลืองถั่วแดงถั่วเขียวอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมเอาเป็นว่าห่อเดียวครบจบเลยจริงๆไม่ต้องไปหาซื้อมาเพิ่มแล้วใช้แค่นี้แหละเพียงพอเลยทุกคนใครที่อยากจะเพาะพันธุ์นกนะบอกเลยว่าสารอาหารที่ได้รับเนี่ยครบถ้วนแล้วก็ทำให้นกเนี่ยสุขภาพแข็งแรงพร้อมที่จะผสมพันธุ์เพาะพันธุ์ได้อย่างแน่นอนครับผมและหลังจากที่เราแกะมาโอ้โหก็บอกเลยว่าห่อนึงเนี่ยเรียกว่ากระสอบนึงเนี่ยมีเยอะมากเราก็เลยทำการแบ่งเก็บไปก่อนนะครับนี่เราก็เทใส่กล่องเก็บอาหารเอาไว้ก่อนเลยนะครับเพราะมันมีเยอะมากๆมากๆมากๆใช้ได้ยาวๆเลยนะทุกคนนะอ่ะหลังจากที่เราเทเสร็จแล้วเราก็แบ่งออกมาส่วนหนึ่งที่เราจะทำให้นกของเรานะครับในวันพรุ่งนี้เราก็ทำการเอามาแช่น้ำซาวน้ำให้สะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับดูสิทุกคนเราล้างน้ำแรกนะดูว่ามันสะอาดมากๆเลยนะหลังจากนั้นนะครับถ้าเราแช่ข้ามคืนไว้หนึ่งคืนพอหนึ่งคืนเสร็จปุ๊บตอนเช้าเนี่ยเราก็ทำการนึ่งครับผมเราใช้วิธีการนึ่งนะนี่ผมก็จะเอาน้ำมาต้มต้มเสร็จปุ๊บน้ำเดือดเนี่ยเราก็จะเอาธัญพืชตรงนี้นะครับผมเอาไปนึ่งเลยนะครับผมนี่เราก็เรียกว่าถ่ายให้ดูนะครับว่ากระบวนการของเราเนี่ยทำอะไรยังไงบ้าง พอเราน้ำเดือดเสร็จปุ๊บเอาไปใส่ใส่เสร็จปุ๊บเราก็รอไปเลยครับผมอย่างผมเนี่ยใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะครับหลังจากสามสิบนาทีแล้วผมก็เอาขึ้นมาแล้วก็แบ่งใส่เขาเรียกว่ากะละมังเนาะกะละมังเอาไว้ให้นกนะครับผมอันนี้ก็พอแบ่งเสร็จปุ๊บเราก็ทำการรอให้อาหารอุ่นๆพออาหารอุ่นเสร็จปุ๊บก็แปลว่าใช้ได้ตักแบ่งใส่ถ้วยแล้วก็เอาไปเสิร์ฟนกของท่านได้เลยง่ายแค่นี้เอง